สวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยนะครับ ผู้หญิงในคลิปคือแฟนเก่าผมนะ ถ้าใครได้ติดตาม คลิป หลายๆคลิปที่ผ่านมาก็เคยไปไทยด้วยกันนะฮะ แต่ว่าตอนนี้คือเลิกกันเรียบร้อยแล้ว แล้วพอดีก็ ยังต่างคนต่างยังไม่มีใครก็ยังเป็นเพื่อนกันได้ อันนี้คือเพื่อนจริงๆนะครับ เพราะว่า ยังเหลือที่จะต้องเคลียร์กันเรื่อง เอาสิ่งของนะครับ พอดีน้องเขายืมกล้องผมไป แล้วก็ได้นัดเจอกันไหนๆก็มีวันหยุดก็เลยเที่ยวสเปนด้วยกัน แล้วก็ จะได้คืนกล้องให้ผมคืนด้วย ก็เรามาเจอกันต่างคนต่างบิน มาเจอกันที่ สเปนมายอร์กา ตอนนี้สเปนก็กำลังร้อนพอดี แต่ก็ไม่ได้ถือว่าร้อนมาก แต่ก็เป็นหน้าร้อนที่ ยุโรป ทุกประเทศแทบจะมีกัน ถ้าจะให้ร้อนมากๆก็เป็นช่วง เดือน 6 เดือน 7 นะครับ ที่ประเทศยุโรป แล้วเราสองคนก็นั่งม้าชมเมืองเก่าของสเปน เมืองเก่าของสเปนเมืองนี้ไม่มีคนอยู่นะ แต่เป็น เมือง ที่เอาไว้ให้สำหรับคนชม สำหรับใครที่อยากจะขึ้นม้า ก็อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับ อย่างในคลิปนี้ ผมก็ได้หลงกลเขาไปเรียบร้อย เขาเสนอให้คนละ 30 ยูโร เขาบอกว่าจะนั่งม้าประมาณครึ่งชั่วโมง แต่ที่จริงก็แค่ประมาณ 15 นาที 20 นาที แต่ก็แพงนะครับ ถ้า 50 ยูโรตีเป็นเงินไทยนี่ น่าจะเกือบ 2,000 บาท ถือว่าแพงมาก ถ้าเกิดว่าใครไม่ใจร้อนลองต่อรองเขาก่อนนะ สักหัวละ 15 ยูโร 2 คน 30 ยูโร ผมว่าเอาแน่ๆ เพราะว่าทุกคนที่เขามา ผมไม่ค่อยเห็นว่าเขาจะยุ่งหรือว่าเขาจะต่อคิวกันอะไรมากมาย นะครับ ก็ให้ใจเย็นๆแล้วก็ต่อรองคุยกับเขา แต่นี่คือผมเพิ่งมาครั้งแรก โดยที่เราไม่ได้คิดอะไรมาก เขาก็ถามว่า 2 คน 50 ยูโรจะขึ้นไหม ผมก็รีบตอบไปว่าขึ้น แต่แล้วมานั่งคิด เอ้ย มันแพงเกินไปสำหรับ 50 ยูโร แค่นั่งม้าแค่นี้ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เรามาหาความสุขไม่ได้ซีเรียสอะไร ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ นี่ก็ จบจากนี้ก็จะไปกินข้าวไปทานอาหาร ของประเทศสเปนกัน ประเทศนี้เขาจะมีทะเลมีแม่น้ำ เยอะมาก สวย แล้วก็อาหารนี่สดใหม่ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าอาหารจะเป็นยังไงครับ และแล้วอาหารก็มา นี่คืออาหารทะเล สวยมาก ดูหนวดปลาหมึกสิ ใหญ่เท่าแขนเลยอะ
ตอนนี้กินไปแล้วนะ
จานของผมที่เห็นเยอะๆเนี่ย
ไม่ทันแล้วอ่ะหิวอ่ะ
อยู่ที่ 28 ยูโรถ้าตีเป็น
อันนี้คือปลาแซลมอน อันนี้คือปลาน่าจะปลาชนิดหนึ่งนี่แหละ
เงินไทย 28 ยูโรก็ประมาณเกือบ1,000 บาท
แล้วก็มีหอยหลอดด้วย
เราตีเป็นเงินไทยไม่ได้หรอก
แล้วก็กุ้ง ฉ่ำๆจะอร่อยนะ
มันแพงครับ ผมมาจากประเทศ Denmark ผมต้องตีเป็นเงิน
อร่อยอร่อย
Denmark ก่อน แล้วค่อยไปเป็น เงินไทย 28 ยูโร 1 ยูโรเท่ากับ
มันเข้ากับมัว
34 บาท ถ้า 20 ยูโร ก็ไล่กันเองนะครับ
เข้ากับมัว
ส่วนของคุณผู้หญิงก็
ต่อด้านนี้
ประมาณ 100
เนี่ย
เอ้ยไม่ใช่ ถ้าเป็นยูโรประมาณ 18 ยูโรของผม 28 ของเขาประมาณ
อันนี้28 ยูโรอันนี้กี่ยูโร
18 ยูโร ของผมน่าจะแพงกว่า เพราะว่ามัน
อย่ายิ้มมันเข้ากล้อง
มี หลายชนิด
อันนี้กี่ยูโร
แต่ก็แบ่งกันกินก็ชิลๆครับ
อันนี้ประมาณ 28 สั่งอันนี้
ถือว่าอร่อย ใช้ได้ ถ้าใครจะมาเที่ยวสเปนก็เตรียมตังค์ไว้เลยนะ
อิ่มเลยอ่ะ ทั้งแซลมอนทั้งปลา
ค่าครองชีพ เอาเรื่องเหมือนกันไม่ใช่ถูกๆนะครับ ยูโรแพง แต่ถามว่าคุ้มไหมคุ้มอร่อย
น่ากินมากๆ
ผมนี่แบบสั่งมีสั่งเพิ่มนะ ยิ่งกุ้งด้วยสั่งเพิ่ม
ลองอันนี้
ก็ขอบคุณที่รับชม กับการที่มาเที่ยวไม่มีอะไรมากพักผ่อนหย่อนใจครับ
อันนี้ปลาหมึกเหมือนกัน
แล้วก็นี่คือเลิกจริงจัง ไม่ได้ทำคอนเทนต์อะไร อันนี้คือเป็นเพื่อนกันจริงๆครับ ก็ยังโสด ก็ยังเปิดใจอยู่ครับ เพื่อที่จะหาใครสักคนที่เข้ามา ขอบคุณครับ